นี่ครับผมสวัสดีครับนี่คือแรงงานไทยส่วนหนึ่งที่เดินทาง ไปทำงานยังประเทศอิสราเอลนะครับวันนี้บินพร้อมกันทั้งหมด สองร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับ สองร้อยห้าสิบกว่าคนบินวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ข้างหน้าจะเป็น วี ไอ พี
คนไหนที่ยังไม่ได้เอกสารจากพี่นะมาฝั่งนี้แทนแทนไปอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ที่พี่มาฝั่งนี้ไอ้คนที่พี่ยื่นเอกสาร
กักตัวคืนแรกครับสภาพห้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สี่คนครับ มีอย่างไรครับมีอย่างไรครับ บ่มีหยัง ปลั๊กไฟก็บ่มี ห้องน้ำก็บ่มี สิ่งสิ่งที่เขาเตรียมให้ก็มีหยังมาม่าบ่มาม่ากับน้ำขวดหนึ่ง กับข้าวกล่องหนึ่งเตียงนี่บ่มีฮอดผ้าห่ม
ลูกข่อยสิกินยังไงนี่อยู่ป้าข่อยครับ
ไม่เอาดีๆได้ครับเอาดีๆได้
เรื่องเรื่องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยลำบากลำบาก
มันโอ้เอ้ยนี่กูจะขึ้นได้เนี่ย ทักมาเนี่ยหัวหน้า
ขึ้นทางทางขาทางขาผมว่ามันสิปีนเด้ขึ้นทางขาเขาเออ
ทางคุณน่ะ
อืม
ยังวะ เขาเรียกบาปหัวเทียนเนี่ยไปมาเฮ็ดอีหยังเนี่ยเอา โอ้ยังมีข่อยสิบ่ละเมิดยางลงเลยเหนียว
ให้นอนควงนี่ให้นอนใต้เด้อ
ว้ายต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 ายนี่กูไม่กินเนี่ย
คืนแรกคืนแรกครับ